สวัสดีครับในที่สุดก็มาถึง EP ที่ สอง กันแล้ว สำหรับคอนเทนต์เพลงที่เมมเบอร์เลือกในการเลือกตั้ง ซึ่งในวิดีโอนี้ก็ยังคงเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบ ต่อจาก part ที่แล้ว เพลงที่เมมเบอร์นั้นเลือกไว้เป็นอันดับที่ สาม และก็ไม่มีใครเลือกเหมือนกัน โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ได้เปิดตัวเพลงใหม่ ซึ่งก็คือเพลงทสึเซ็นดูเลิฟมีและ Green Flash เป็นอย่างไรกันบ้างครับทั้งสองเพลงนี้ ทั้งสองเพลงนั้นมีชุดเซมบัสึที่ไม่มีสีของวงเลย โดยเฉพาะ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เรียกได้ว่าแปลกใหม่ ซึ่งสำหรับ Green Flash แล้วนั้น ตั้งแต่แต่ก่อนแล้วนั้น ผมคิดว่าถ้าเพลงนี้ได้นำมาแปลเป็นภาษาไทย ก็คงไม่น่าแย่เท่าไหร่ ซึ่งมันก็ออกมาได้ดีเลยทีเดียว ก็น่าจะทำให้ทุกคนนั้นมีแรงโหวตให้กับเมมเบอร์ที่ลงเลือกตั้งมากขึ้นหรือเปล่า เมมเบอร์ที่เราชอบนั้นจะได้ใช้เพลงที่เลือกมาหรือเปล่า และต่อจากนี้มาดูความหมายกันครับกับเพลงอันดับ เจ็ดสิบ ที่เหลือ Seventeen จากอัลบั้ม Setlist Greatest Song Kanzenban เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ มีน เพลง Seventeen นั้นถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอกที่กลับไปยังบ้านเกิดของเขาที่อยู่ริมทะเลหลังจากผ่านเวลาไปนาน เมืองที่เคยอยู่คุ้นตาเปลี่ยนไปมีห้างสรรพสินค้าผุดขึ้นมาแทนสิ่งเก่าๆ แต่เสียงคลื่นและกลิ่นไอทะเลยังคงเดิม ทำให้เขาหวนนึกถึงอดีต เมื่อเดินผ่านร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นเขาได้พบกับรักแรกของเขา หญิงสาวที่เคยใฝ่ฝันที่จะเป็นสไตลิสต์ แต่ตอนนี้เธอนั้นกลับทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ เขารู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว และยังมีลูกน้อย แม้ว่าเขาจะยังคิดว่าเธอคือคนที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ และเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร ก็เรียกได้ว่าเพลงนี้ตามชื่อเพลงนั้นเลย ซึ่ง สิบเจ็ด ก็คืออายุของตัวเอก เพลงนี้เป็นเรื่องราวรักแรกที่ยังคงอยู่ในความทรงจำ แม้ชีวิตจะพาให้ต่างคนต่างเดินไปในเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่ความรู้สึกที่มีให้นั้นยังคงชัดเจนเสมอ อันดับที่ เจ็ดสิบ โคคุฮาคุ ชินปาคุสึ เพลงหลักจากซิงเกิลที่ สามสิบสาม ของ เอส เค อี โฟร์ตี้เอท โดยมีเซนเตอร์ก็คือ คุมาซากิ ฮารุกะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือแพร
心拍数で体を叩くようにの力のすら恋する
เพลงโคกุฮาคุชินปาคุสึนั้น ถ่ายทอดความรู้สึกของคนที่ตกหลุมรักอย่างเฉียบพลัน โดยที่ไม่รู้จักอีกฝ่ายมาก่อน แต่กลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดราวกับเป็นพลังงานลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ ดังกับว่ามีเสียงเคาะประตูในร่างกาย ความรู้สึกของความรักและความเจ็บปวดเชื่อมโยงกันเสมือนเป็นจังหวะที่สะท้อนกับอารมณ์ ความรู้สึกที่รุนแรง ถึงขั้นเปรียบเสมือนความดันโลหิตที่พุ่งสูงขึ้น และอยากให้อีกฝ่ายสัมผัสเพื่อรับรู้ความรักที่เต้นอยู่ภายใน เพลงยังพูดถึงความลังเลระหว่างการสารภาพรัก และความกลัวที่จะเสียใจภายหลัง จึงเลือกที่จะบอกความรู้สึกออกไป แทนที่จะเก็บไว้ แม้จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเอง ซึ่งโดยรวมแล้วเพลงโคคุฮาคุชินปาคุสึเป็นเพลงที่สื่อถึงอารมณ์รักแรกพบ ความตื่นเต้น การสารภาพรัก ซึ่งหลายเพลงของ โฟร์ตี้เอท นั้นเราไม่ค่อยพบกับการสารภาพรัก ตัวเอกนั้นมักจะเก็บความรักไว้คนเดียว ไม่ยอมบอก และทำเป็นเพื่อนแสนดีตลอดไป อันดับที่ เจ็ดสิบ คาเซโอะมัตสึ เพลงหลักซิงเกิลที่สองของ เอส ที ยู โฟร์ตี้เอท เซนเตอร์คือ ทากิโนะ ยูมิโกะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ สิตา
風を待とうこの岬でもう。
เพลงคาเซโอะมัตสึ เป็นเพลงที่ถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่กำลังรอคอยใครบางคนที่จากไป ผ่านภาพของท่าเรือและสายลมที่ยังมาไม่ถึง เพลงเริ่มต้นด้วยความรู้สึกโหยหาอดีต ความทรงจำที่เลือนหายไปเร็วเกินจนรู้สึกเสียดาย ผู้ร้องอยากย้อนเวลากลับไปหาวันเก่าๆ แต่เมื่อหลับตาลง ก็พบว่าเหลือเพียงตัวเองที่อยู่ตรงนี้ ท่อนฮุกของเพลงนั้นสะท้อนถึงความหวังและการรอคอยที่ยาวนาน เปรียบว่าสายลมเหมือนการกลับมาของคนรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยพัดพาความเปลี่ยนแปลงมาให้ เมื่อสายลมฤดูใบไม้ผลิพัดมา เรือที่มีเธออยู่ก็จะกลับมาเช่นกัน ในช่วงกลางเพลงนั้น ตัวเอกเปรียบตัวเองเหมือนกับเรือใบที่พับเก็บใบเรือที่หยุดนิ่งกลางทะเล ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะไม่มีสายลมพัดผ่าน เปรียบเสมือนชีวิตที่ขาดแรงผลักดัน เมื่อไม่มีอีกฝ่ายอยู่ข้างๆ อีกฝ่ายนั้นยังคงเดินตามฝันอยู่ และอยากรู้ว่าเธอสบายดีหรือไม่ เพลงคาเซโอะมัตสึก็เป็นเพลงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของความคิดถึง การรอคอย ความหวัง และความรักที่ไม่จางหาย และยังเป็นเพลงที่มีความ เอส ที ยู โฟร์ตี้เอท อยู่ โดยการเล่นเรื่องทะเล อันดับที่ เจ็ดสิบ Escape ของ เอส เค อี สี่สิบแปด เพลงรองจากซิงเกิลที่ สามสิบสี่ ของ เอ เค บี สี่สิบแปด เซนเตอร์ก็คือ ยามาดะ มิซุโฮะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ ฮูป
目を閉じて息潜め待ち望む。
เนื้อเพลงของเพลง Escape นั้น กล่าวถึงตัวเอกที่กำลังวิ่งหนีกับความรู้สึกของเธอที่ไม่สามารถหยุดได้ แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับความแตกต่างทางวัย หรือการตัดสินใจจากผู้ใหญ่ แต่เธอก็เลือกที่จะตามใจตัวเอง และหลีกหนีไปจากความกดดันต่างๆ เพื่อได้สัมผัสกับความรักที่เธอต้องการ เพลงนี้นั้นสะท้อนถึงการตัดสินใจที่เลือกที่จะตามใจตัวเอง และความรักในแบบที่เธอต้องการ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงและอุปสรรคที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเนื้อเพลงที่พูดถึงการหลบหนีจากสถานการณ์ต่างๆ ทั้งบอกว่าจะไม่ขอโทษพ่อแม่ การตัดสาย ที่ชี้ให้เห็นถึงการตั้งใจจะหนีไปให้ไกล โดยที่ไม่ให้คนอื่นนั้นมาบังคับการตัดสินใจของตัวเอง ซึ่งเพลง Escape นั้นเป็นเพลงที่มีความเข้มข้นทั้งในแง่ของการใช้คำพูด การหลบหนีและการตัดสินใจที่จะเลือกทางของตัวเองในเรื่องของความรัก แม้มันจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงก็ตาม อันดับที่ เจ็ดสิบ อิชิ เพลงหลักซิงเกิลที่ สิบสอง ของ เอช เค ที สี่สิบแปด เซนเตอร์ ซาชิฮาระ ริโนะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ จริงๆ
一人きりでも生きていけるんだ、数の問題じゃない。
อิชิ เป็นเพลงที่สื่อถึงความตั้งมั่นและความมุ่งมั่นในการรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ท่ามกลางสังคมที่มักจะมีแรงกดดันให้ปรับตัวหรือเปลี่ยนไปตามตัวตน ตัวเอกในเพลงนี้นั้นไม่ยอมให้ความคิดหรือการตัดสินใจของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับความเหงาหรือการถูกมองเป็นคนที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เพลงนั้นแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ในระหว่างการยอมรับตัวเองกับการถูกสังคมกดดัน นอกจากนี้เพลงยังสะท้อนถึงความรู้สึกของการรักและเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ยอมให้ความคิดหรือการตัดสินใจของคนอื่นทำให้เขาละทิ้งความฝันหรือปรารถนาของตัวเอง ซึ่งเพลงอิชินั้นก็เป็นเพลงที่แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะเดินตามรอยเส้นทางของตัวเอง แม้ว่าจะเจออุปสรรคก็จะรักษาตัวตนไว้ ซึ่งเป็นแนวเพลงที่ไม่คุ้นกับ เอช เค ที สี่สิบแปด เท่าไหร่ และเพลงนี้ยังเป็นเพลงหลักในซิงเกิลจบการศึกษาของซัชชี่ ที่เหมือนเป็นการให้รุ่นน้องสืบเจตนารมณ์ อันดับที่ เจ็ดสิบ บาราโนะกิชิกิ เพลงจากทีมเซอร์ไพรส์ เซนเตอร์ก็คือโอชิมะยูโกะและวาตานาเบะมายุ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือนานา
なんて残酷な愛という。
เพลงบาระโนะกิชิกินั้น เป็นเพลงที่กล่าวถึงความเจ็บปวดในความรักที่ซับซ้อน และการตัดสินใจที่ยากลำบากในความสัมพันธ์ ตัวเพลงเปรียบความรักกับพิธีกรรมที่ต้องเลือกบางอย่าง และต้องทิ้งบางอย่างไปเพื่อรักษาสิ่งที่มีอยู่ ตัวเอกในเพลงนี้ต้องเผชิญกับการเลือกที่จะทิ้งใครสักคนเพื่อความรักที่แท้จริง เพลงสะท้อนถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากการตัดสินใจที่ยากลำบาก แม้ว่าจะรักใครสักคน แต่ก็ไม่สามารถให้ความรักนั้นสมบูรณ์แบบได้ โดยไม่ต้องเสียสละอะไรบางอย่าง ตัวเพลงยังแสดงให้เห็นถึงความจริงที่เจ็บปวดเกี่ยวกับความรัก และความเห็นแก่ตัวของผู้หญิงที่ต้องรักษาความสัมพันธ์ การเลือกที่จะตัดหนึ่งในสองสิ่งที่รัก คือการตัดสินใจที่โหดร้าย เพลงบาระโนะกิชิกินั้นก็เป็นเพลง ก็เป็นเพลงที่บอกว่าความรักที่สวยงามนั้นมักจะมาพร้อมกับการทำลายบางอย่าง เพื่อที่จะรักษาสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งผมเห็นว่าหลายเพลงจากทีมเซอร์ไพรส์นั้น เป็นเพลงที่มีความหมายแตกต่างและดีทีเดียว อันดับที่ เจ็ดสิบ พาเลโอวะแอมเมอรัล เพลงหลักซิงเกิลที่ หก ของ เอส เค อี สี่สิบแปด เซนเตอร์ก็คือ มัตสึอิ จูรินะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ ขวัญ
パレオはエメラルド腰に巻いた。
พาเลโอวะแอมเมอรัลนั้นก็เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่เกิดขึ้นในฤดูร้อน พร้อมกับใช้ภาพของพาเลโอหรือว่าผ้าคลุมขา เป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนและการเติบโต เพลงนี้เน้นความรู้สึกของชายหนุ่ม ที่เริ่มตกหลุมรักสาวน้อยคนหนึ่ง เนื้อเพลงใช้การเปรียบเทียบความสวยงามของผู้หญิงกับสีของท้องทะเลและมรกตที่เปล่งประกาย ความรักในเพลงเป็นการตกหลุมรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงฤดูร้อน สถานที่มีแสงแดดและลมทะเล ซึ่งทำให้ความรู้สึกตื่นเต้นและโรแมนติกมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกของการตกหลุมรักทำให้มีความรู้สึกสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เมื่อได้พบกันและได้เห็นคนที่ชอบในมุมที่แตกต่างออกไปจากเดิม ก็เริ่มรู้สึกถึงรักที่ท่วมหัวใจ เพลงนี้นั้นยังสะท้อนความสวยงามของการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของทั้งคู่ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เคยใสซื่อ กลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ พาเลโอวะแอมเมอรัลก็เป็นเพลงหน้าร้อนของ เอส เค อี สี่สิบแปด นั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการเปรียบเทียบสิ่งบางสิ่งบวกกับเพลงหน้าร้อนแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยในเพลงหน้าร้อนของ สี่สิบแปด เลยก็ว่าได้ ทั้งยางมัดผม ทั้งที่คาดผม และมาในเพลงนี้เราก็จะได้เจอกับผ้าคลุมขา เรียกได้ว่าถ้าฝ่ายหญิงมีทั้งสามอย่างนี้พร้อมกันแล้ว ตัวเอกนั้นก็คงจะหัวใจวายแน่ๆเลยครับ อันดับที่ เจ็ดสิบ ซังฮิกุนิ เพลงซิงเกิลที่ สิบสาม ของ เอช เค ที สี่สิบแปด เซนเตอร์ก็คืออุนโจฮิโรนะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือลูกเกด
になら孤独が残る寂しい
เพลงซังฮิกุนิหรือ สามลบสอง เป็นเพลงที่เล่าถึงความรักที่ไม่สมหวังของตัวเอก ซึ่งตกหลุมรักแฟนของเพื่อนสนิทตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างสามคน ตัวเขา เพื่อน และเธอ กลายเป็นความเจ็บปวดที่ต้องเก็บซ่อนในใจ ตัวเอกนั้นเปรียบสถานการณ์นี้เหมือนกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ไม่ลงตัว เพราะในความสัมพันธ์สามคน ตัวเขามักกลายเป็นคนที่เหลืออยู่หรือเกินมาเสมอ เพลงแสดงความรู้สึกถึงความสับสน ระหว่างความรักที่มีต่อเธอกับความรู้สึกผิด ที่ไม่อยากทำลายมิตรภาพกับเพื่อนสนิท เพื่อนที่สารภาพรักไปก่อนนั้นทำให้เขาไม่สามารถก้าวข้ามเส้นนี้ไปได้ ความรักของเขายังคงเหลืออยู่ในใจ และแอบตั้งคำถามว่าถ้าเขาสารภาพรักออกไป เรื่องราวจะเปลี่ยนไปหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เขารู้ดีว่านั่นจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนพังทลาย จึงเลือกเก็บความรู้สึกไว้และอยู่ในเงามืดต่อไป เพลงซังฮิกุนินั้นก็เป็นเพลงที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์และความเสียดาย ในมิตรภาพที่มักเกิดขึ้นในชีวิตจริง เป็นเพลงเศร้าอีกหนึ่งเพลงที่มีความหมายที่ดีจริงๆ ซึ่งในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้นั้นก่อนที่ผมจะรีมาใหม่เป็นแบบนี้ ผมก็ได้เขียนร่างของน้องลูกเกดไปแล้ว เรียกได้ว่าน้องเขาเลือกแต่เพลงเท่ๆเลย สมกับเป็นเซนเตอร์เพลงดาเลโนะ อันดับที่ เจ็ดสิบ Stand by You เพลงหลักซิงเกิลที่ ยี่สิบสี่ ของ เอส เค อี สี่สิบแปด เซนเตอร์คือ มัตสึอิ จูรินะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้ก็คือ รันมา
恋人はそばにいる今はま
Stand by You ถ่ายทอดเรื่องราวของการเริ่มต้นของความรักที่ค่อยๆเกิดขึ้นจากการเป็นเพื่อน โดยไม่มีเหตุการณ์พิเศษหรือดราม่ามากมายอะไร แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายและความอบอุ่น เนื้อเพลงพูดถึงการที่ตัวเอกเริ่มเห็นความสำคัญของใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัว โดยไม่ทันได้ตระหนักว่าเขาหรือเธอคนนี้คือคนที่มีความหมายในชีวิต ตัวเอกสังเกตเห็นว่าแม้จะยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ในตอนนี้ แต่รู้สึกว่าในสักวันหนึ่ง คนคนนั้นจะกลายเป็นคนพิเศษในชีวิต คำว่า Stand by you แสดงถึงการยืนเคียงข้างกัน และการเติบโตของความรักที่เกิดขึ้น จากการใช้เวลาร่วมกัน แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ แต่มันคือความรักที่เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป Stand by You เป็นเพลงที่มีความหมายอบอุ่น และบ่งบอกถึงความรักที่ค่อยๆงอกงาม จากความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความรักที่เติบโตขึ้นได้อย่างมั่นคง และแน่นแฟ้นจากการมีคนเคียงข้างทุกช่วง ทุกเวลา แม้ว่ามันจะไม่มีอะไรโดดเด่นหรือโรแมนติกสุดขีดก็ตาม และนี่คือตอนที่สองของอันดับคะแนนเพลงที่เมมเบอร์เลือกในการเลือกตั้ง หนึ่งคะแนนนั้นเป็นส่วนของอันดับที่ เจ็ดสิบ และก็ได้หมดเพียงแค่นี้ ต่อไปนั้นจะเป็นเพลงที่ได้สองคะแนน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ